อันนี้ดีใจได้อาบน้ำหรือว่าไง แขวแงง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 เลย มันเป็นยังไงอาการ อือหืออื้อหือเออ โอ้แล้วปีนไปปีนมา <laughs> สู่ตายเลยว่าจิมบัว เออสบายตัวยังทีนี้ อาบน้ำก็อาบน้ำใส่ใบบักกูดโอ้หน่วยใบหน่วยบักกูดอย่างดี น่ากลัวเหลือเกินบนบนบนมึงแงกแขวดูแงกแขวยังกระดอกกระเดียแท้พี่จีนโบ แล้วเป็นห่าวๆได้มันนี่เป็นสู่ตายปะนี่ จินโบบอกสู้ตายอย่างเดียวเลย เช็ดตัวแห้งไหม
เจ็บนะเนี่ยแม่เจ็บ
เออกูจะเช็ดตัวแห้งตายพอดีอาบกับพอแห้งแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แห้งแล้ว อืม เอาเอา เอา เอาสู้เอาสู้กับผา เตรียมอุปกรณ์ไปแล้วนี่จินโบ ที่ขูดขน
หมดสเปรย์มาคนจ้ะ
เอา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 หาสู้ตายอ่ะเอาเอาเอา นี่บ่ยอมเลยเนาะจินโบเนาะ ฮะ สบายตัวยังลูก มึงแง่งดากดูเริ่ม ฉีดเลยจะได้ตัวหอมแหม อืม อะไร เดี๋ยวหอมลูก อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มันศูนย์แลนมันมาหมัก
มันหอมมาดมเอาดมเอามึงเงียบมึงดากดู
โอ้ย ไม่เลยจินโบ
เดี๋ยวก็แห้งรอละลูกมันมีหลายอยู่ได้ล่ะขน ขาวสะอาดแล้วมันเนี่ย อาบน้ำอ่ะ มันไม่ใช่ที่กัดเล่นเนี่ยลูก เสียวขูดขนชินโบนี่หืม หืม หืมเอาให้เล่นนิดนึง เอาเอาเอาไปเอาไปหวีให้เจ้าของดูป่ะนี่ เอาหวีให้ตัวเองดิ เอาหวีให้ตัวเองหน่อยลูก ขนขนขน
เจ็บ
เบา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 เดี๋ยวก็เสร็จแล้วลูกเออ นอนให้หวีสิดีๆได้ไหมเนาะ เออ อ่ะพอแล้ว